เดี๋ยวนี้มันด่านของพวกเราเลยนะพี่เนี่ยนะ
ไปไหนเนี่ย
แล้วนี่มันด่านพวกเราเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เปาไอ้เปา
สารเตี้ยฆ่าคนดี
มีคนโป๊ะมีคนโป๊ะ
แย่คุณแบบคุณฆ่าเองอ่ะ
เฮ้ย
โอเคพร้อมแล้วพี่หมวยกดพร้อมกดพร้อม
พร้อมยัง
พี่หมวยเปิดเองเลยแม่งไอ้พวกนี้ไม่เปิดสักที
อ้าว
ไม่ได้
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยบอกเลยใครยิ่งได้เลขหลังนี้แม่งโคตรโคตรดวงซวยเลยนะเว้ย
สุ่มหรือเลือก
อ้าว
ห้ามบอกเลขนะห้ามบอกเลขสุ่มค่ะ
สุ่มหรือเลือก
เฮ้ยพี่ได้เลข2เว้ยพี่ได้เลข
สุ่มมาสุ่มสุ่มไปเลย
คนแรกเลย
เอาสุ่มไปเหรอ
ครั้งนี้ดูซิว่าใครจะได้เป็นกูแบทแมน
เฮ้ย
มีคนไม่สุ่มหมา
มีคนไม่สุ่ม สุ่มเที่ยวไปเลี้ยงไก่ใช่ไหมดิว
เดี๋ยวนี้คือ
อ๋อถ้าเป็นเลขคู่มันจะบอกโลใช่ไหม
ไม่บอกครับไม่บอก
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
random
random ค่ะมีคนกด
มันมีคน
ดิวพี่
อ๋อมีคนกดเลือกใช่ไหม
พี่ไม่อยากกดสุ่มเลยวะดิว
สุ่มพี่สุ่ม
โอ้กลัวอะไรเดี๋ยวไปกินคนแรกเลย
เอาแบบนี้มันไม่ได้สุ่มแบบเข้าไปมันจะมีบอกว่าเป็นอะไร
ไม่คือพี่ภูมิไอ choice ที่เราให้เราสามารถเลือกได้แต่ถ้าสุ่มมันจะเลือกใน3 choice นั้นแทนลุ้นเอา มาแล้ว อุ้ยโอ้โห ใช้เลย โอเค โอเคทุกคน ไปได้เวลาทำภารกิจเราได้อุ้ย
เอ้ครับ
สวัสดีน้องเลอา
เอ้ครับ
สวัสดีครับ
ทำไมดิวขึ้นชื่อสีแดงวะ เฮ้ยพี่เนีย
อ๋อหัวห้อง
ใช่เหรอ
สวัสดีครับใช่แล้วสวัสดีครับ
เฮ้ยทุกคนอยู่เฮ้ยพี่ภูมิอยู่นี่
เข้าใจ
ป้าไปทำภารกิจกันเถอะพวกเรา
พี่ขาวบอกเปิดมาก็โบย
โบยไข่โบยไข่
โบยหนูว่าสีแดงชื่อสีแดงเฮ้ย
วันนี้มันภารกิจอะไรกันนี่ อ้าว อ้าวผ่านแล้ว เดี๋ยวนี้มันด่านของพวกเราเลยนะพี่เนี่ยนะ
ไปไหนเนี่ย
แล้วนี่มันด่านพวกเราเลย
อิ่มอร่อย เอ้ยเป็ดตัวตลกอะเอ้ยอยากได้ skin เนี่ยอิ่มอร่อย มาพี่เราไปทำภารกิจกันเถอะนะ เฮ้ยวันนี้อุ้ย เฮ้ย PaoHui
ไรทำ quest อยู่ทำ quest อยู่
แบบนี้มันกว้างไหมอะหรือว่า
แบบนี้น้องก็ไม่เคยเล่น เหมือนกันนะ
ไม่เคยเล่นเลยใช่ไม่เคยเหมือนกัน
เป็น map ใหม่ครับ เป็น map ใหม่ที่เขาเอาเข้ามา
ตรงนี้ก็ความ
โอ้เย่
โอ้เย่
ทำอะไรครับ ปัด
เฮ้ย เนียน เฮ้ยทุกคนผมเจออ่ะพี่ภูมิเขาอยู่ตรงไอ้เนี่ยไอ เขาเรียกเป็นร้านอะไรร้านมันจะเป็นพุ่มเขียวๆอะข้างบนน่ะ
ภูมิผ่านเราบ้างไหมอ่ะ
ผมผ่านพี่ภูมินะ
ร้านข้างบนคือ
ถ้าสมมุติว่า
คาสิโน
ที่เจอเปากับดิวข้างล่างใช่ไหมเดินขึ้นไปข้างบนนะมันจะมีร้านเขียวๆอยู่อะพี่ภูมิก็ตายอยู่ตรงหน้าร้านเลย
ผมลงไปข้างล่างอ่ะ
กระเต้าไก่อะ
ทำไมเหมือนเจอทุกคนยกเว้นภูมิ
ยิงกันว่า
ผมอยู่ตรงไข่ครับผมอยู่ตรงไข่
เออข้างบนหมวยอะมีบนดำกับไลโอเพราะหมวยลงมาข้างล่างนิดนึงตรงโต๊ะเมื่อกี้
ผมก็ลงมาข้างล่าง
ได้ยินเสียงหมวยเหมือนกันแว่ว
จำลองเป็นอาหาร
อะไรนะ
อ้าวแล้วโหวตละใครละเขาเนี่ย
เฮ้ย
เอาทำหมดใครอะ
เฮ้
ยทำหมดใคร
มันไม่เห็น
รู้เลยว่าเธอได้หมดตามเลยตามเลย
เอ้าตามใครอะใครอะ
ไม่รู้ไม่รู้
ผมไม่รู้ผมมั่ว ผมมั่ว
เฮ้ยโหวตมั่วโหวตมั่วบอกว่า
ข้ามไหม
ไม่ได้โหวตมั่ว
โหวตท่านที่สมควรโหวตก่อนแล้วกันแต่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เปาไอ้เปา
เป็ดย่าง
ไอ้เปามึงโดนย่างไอ้เหี้ยเป็ด MK พี่ภูมิเสร็จเราไปแล้วดิ
เมื่อกี้สงสัยปอกันเหรอ
ไม่รู้ แล้วทุกอย่างก็เกิดขึ้นเร็วมากแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะ
รถไฟรถไฟ
ไวกิ้งเหรอ อ๋อ roller coaster
ไอ้ที่กลมๆมีรูรสชีสวะ
เหมือนร่วมใจนะ
น่ารัก
เออไม่โดนตีกัน
เราจะต้อง
แยกตัวไปอีกละ
เราจะต้องไปเป็นกันหมู่คณะนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเอ้ยตรงนี้มี quest พอดีเลยโอ้โห quest ไอ้นี่อีกแล้ว quest สี
ปิงป่อง
ดียังง่ายอยู่มา stage เดียว
พี่ขาวหลุดพี่ขาวหลุด
ฮะหลุดอะไรหรอหลุดอะไรหลุดอะไร
เมื่อกี้ก็มีเป็ด <laughs> เมื่อกี้ก็
อะไรขึ้นอ่ะ
โดนตก
เอ้าบุญนำทำไมมาอยู่ตรงนี้เร็วจัง
อ๋อกำลังต้มหม้อไฟพอดีว่าไม่หานก็
กินด้วยกินด้วย
โดนไปเมื่อกี้นี้มากินด้วยมา
ขอด้วยขอด้วย
มันจะเสร็จตอนไหนก่อนมันจะสุกตอนไหนก่อนคุณ เนื้อคุณเป่าจะเสร็จตอนไหนก่อน
เอาเนื้อไอ้เป่ามากินหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าก็เห็นว่าโดนเผาแล้วเกรียมไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
พะโล้ตัวนั้นหรือเปล่า
ไม่ผมบวชข้าม โอ้
ข้าว ข้าวลงมาจากไหนนะเมื่อกี้
ไม่นี่ลงมาจากตรงนี้นี่
ต่อ
ผมเดินวนจากกรงเสือขึ้นมา
เมื่อกี้อยู่ไหนมีกรงเสือด้วยเหรอ
เมื่อกี้เราเดินแยกด้วยกันแล้วเราก็ มาเจอ
ได้นะ ได้นะได้นะ กรงเสือ
อ๋อมันคือป๊อปคอร์นนึกว่าเนื้อเป็ด
อร่อยไหม
อ้าว
ไหนกรงเสือ
อ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อยู่ด้วยกลัว
ผมไปใช้กระเสมดูดซ่วมล้างห้องน้ำครับตอนนี้
เฮ้ย ทำไม
ห้อง
คนอื่นไปไหนอะเราลองนับคนไหม
1 2 3ก็ครบนี่
ไอ้พวกใจตา
เหยี่ยวแบบเหยี่ยวกำลังเดินแบบฉันจะฆ่าใครดีนะ
โหวตใช่ไหมพี่
ทำเป็นเนียน
พี่ภูมิต้องขอโทษ
ทำเป็นเนียน
ผู้เหลี่ยม
เนียนเต็มเต็ม
ผู้เหลี่ยม
คือ
เนี่ยจริงจริง
ผู้เหลี่ยม
คือไอ้คาวมันฆ่าผมแล้วมันก็โหวตเองอะเป็นไงสุดยอดไหม
ก็ว่าทำไมมัน
คนนี้มันแสบจริงๆ
คนสวยเคยเตา
มีใครรู้ไหมผมเป็นแคนาเดียน
ขำไปดิวอะพี่ขาวโป้พี่ขาวโป้พี่หมวยเป็นสับคอเลย
ปากโป้งดีนักสับเลย
อุ้ยสวัสดีครับอุ้ยสวัสดีพี่ภูมิ
ตาย
สวัสดีครับ
ยังไม่ตาย ไปดูกันไปดูกัน เมื่อกี้น้องขอโทษน้องจะเป็นพี่
เป็นคนดีหรือเปล่าเนี่ย
เป็นคนดีครับเป็นคนดีเป็นคนดี
ไม่เชื่อครับ
จริงๆจริงๆพี่
คุณไลโอเป็นคนคุณไลโอเป็นคนดีหรือเปล่าเนี่ย
ผมก็ดีอยู่ครับดีอยู่ผมกำลังงง
ก็ดีอยู่ เราแยกไปทำ quest แล้ว เขาไม่เชื่อใจเราแล้วว่า quest กูอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่ใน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  เข้าจากตรงไหน อุ้ยสวัสดีครับ เฮ้ยเป็ดตัวตลก อะไรอะ อุ้ย อุ้ย ไฮไป ไอ้เหี้ย มันฆ่ากู มันฆ่ากู ไอ้ชิบหายมันฆ่ากู
โดยไม่มี
อะไรวะเนี่ย ปักดิวเดี๋ยวไปทำ quest กันก่อนครับ เฮ้ยปลาไข่เหรอ อ๋อให้ลงเลยเหรอลงตะกร้านะเอา เฮ้ยมีคนตายแล้วเหรอ
กูโดนคอแผลผม
ผมโดนผ่าครึ่งเลย พี่ภูมิ
การฆ่ากันตาย3 คน
เฮ้ยพวกเราตายกันหมดเลยเลยวะ
ตะกี้เราเจอศพคุณคาวแล้วก็เจอเทมีวายอยู่ใกล้เราเป็นฝันเตี้ยเรา ยิง
เฮ้ยไลโอเมื่อกี้เราอยู่ด้วยกันอยู่เลยใช่ปะ6 คนอ่ะ
ผมเดินเฉียงซ้ายออกมาแล้วก็หลงอยู่ในตรงตอกอะไรก็ไม่รู้ผมไปไหนก็ไม่รู้
คุณภูทามครับคุณรู้เปล่าครับมีคนทำอย่างนี้
บุญนำตายแล้ว
อ๋อสวัสดีครับคุณลูกแมวสาววาย
ไม่ได้ครับขอบคุณครับคุณโบผมมารู้ดัง
โอ้ก็เปลี่ยนชื่อจำไม่ได้อยากเล่นด้วยอันนี้ผมเล่นแบบ ในตี้กันเอง
เฮ้ยแปลกๆเมื่อกี้อยู่กันหลายคนมากแต่ที่ไม่เห็นคือไม่เห็นสีขาวกับสีดำเลยไม่ใช่สีเทาสีเทา พี่อยู่กับเปาตลอด
ใช่ใช่
ใครบีบแต่
ทั้งหมดแล้ว
ครับเฮ้ย
ผมว่าเมื่อกี้พี่ทามกับก็โหวตเปาพี่ทามตีกันเอง
อ้าว
ถูกกระจาย
ผมฆ่า
ผมอยู่กับเปา
ไม่มีใครฆ่าใคร
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไม่มีใคร
คนที่ไม่ได้อยู่กับใครเลยน่าสงสัยที่สุดนะตอนนี้
เอาวะแม่งคู่ฆาตกรไอพีเคด้วย
อ๋อกูแบทแมนใช่ไหม
ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
แม่งฆ่าคนดีสารเตี้ยฆ่าคนดีมีคนดีตาย กำลังจะกด
นะมีคนเป็นแบทแมนแล้วฆ่าคนดีเนี่ยนะ
น้องเป็นคนดีนะ
สาเตี้ยยิงคนตาย
ไม่รู้ผมตกใจ
คือนี่ไปเจอศพสีเขียวไงกำลังจะกด report เหมือน
ใช่
นี่มันผู้พิฆาตสันติราษฎร์นี่หว่า
แล้วเราก็แบบปุ้ง
มีคนกูแบทแมนผิดคน
ใช่ เรียบร้อย
เรียบร้อย
ผู้พิฆาตสันติราษฎร์เอ้า นั่นไงกูว่าเป็ดชนะแน่เลยเนี่ย เหลือใครวะ เหลือเหยี่ยวคู่รัก
ฮัลโหลครับ ยังมีใครเหลือรอดบ้างไหม ผมเจอซากศพ
ต้องรอเวลา
มีใครเหลือรอดบ้างไหม
ไวเกิน
เพิ่งผ่านไปเองไม่ใช่
ไทม์น่าสงสัยมากนะ
เมื่อกี้เพิ่งผ่านได้ไปเอง
ไลโอเดินผ่านไปอ่ะ
เฮ้ยเอาไว้เขาจะเล่น
หรือว่าปาดเองแล้วก็อันนี้เองหรือเปล่าไลโอ
ผมอยู่กับไทม์นะเมื่อกี้ผมอยู่กับไทม์นะ
เอ้า แต่ทำไมไทม์ไม่เห็นบอกทำไมไทม์ไม่เห็นยืนยันให้
ผมอยู่กับไทม์นะ ผมอยู่กับไทม์นะเมื่อกี้
เอ้า
ผมอยู่กับไทม์นะผมเฉียงขวาออก
อ้าวมีคน
พี่กับเปากำลังไปทำ
ได้แล้วเพิ่งผ่านได้
มีคนโป๊ะมีคนโป๊ะ
แย่คุณแบบ คุณฆ่าเองอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนโป๊ะ
เชื่อใจพี่ชายสุดที่รักลองเชื่อใจสักครั้ง
อันนี้คือสุ่มไปนะ
เอาไปเมื่อกี้มีคนโป๊ะ
เชื่อใจไม่ใช่ก็เดี๋ยว
ไปแล้วเป็ดย่าง
ไอ้ชั่วดิ
เดี๋ยวจะรู้สึก
อ้าว
เป็ดย่างเป็ดย่าง
อ้าว
นั่นไง
ว่าแล้ว
เลยอาเธอมี false sensitive เธอมี false sensitive เธอตายได้ไง
ไอพี่เคมึงพากูครึ่งเลยนะ
เฮ้ยสารเตี้ยยิงคนดีทำไม
กูพิฆาตสันติราษฎร์